เจอกัน EP ที่ 2 นะฮะสำหรับ ภาพบรรยากาศจากงาน 164 ปี เมืองวานรนิวาสนะฮะงานจัดที่ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอวานรนิวาสนะฮะตรงข้ามกับโรงเรียนมัธยมวานรนั่นเองนะฮะ มีอะไรที่น่าสนใจนะฮะไปดูพร้อมๆกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของกินนะฮะ ทุกแบบทุกแนวนะครับ ว้าว แมลงทอดนะคุณผู้ชม 3 อย่าง 50 บาทนะฮะ ปู จิ้งหรีด ดักแด้นะครับ โอ้นี่ตัวอะไรพี่ ด้วงสาคูฮะ เกาลัดนะฮะก็จะมี หลากหลายราคา ขอบคุณครับ ดูเครื่อง ใหญ่ <laughs> แม่ค้าใจดีมากนะมาถึงก็ยังให้ชิมให้ชิมโอ้เนื้อสวยมากคุณผู้ชม นี่นะฮะ อันนี้ก็ เป็น อาหารที่มีขายนะทุกงานเลยนะฮะ ชาชีสชาเขียวชาไทย เต้าป่วยน้ำมะพร้าวน้ำลำไยนะฮะคุณผู้ชมนะ หน้าตาสีสันสวยงามมากเลย เต้าหวยมะพร้าวอ่อนโอ้โหแค่ชื่อก็น่าอยาก ชวนให้หลงไหลอยากจะกินแล้วนะฮะ อ้าวแล้วแอนไปไหนอ่ะ <laughs> ว้าวคุณผู้ชม หอยทอดนะฮะ นี่นะฮะ อร่อยจริงด้วย เนื้อแน่นเนื้อแน่น ขนมจีนน้ำยาปักใต้นะฮะแกงเหลืองแกงไตปลานะครับโอ้แกงหม้อใหญ่ๆเลยนะฮะ เราเดินไปเดินมาก็ถึงป้ายหน้าโรงเรียน นะมัธยมวานรพอดีนะฮะ มะม่วงเบาปักใต้นะฮะคุณผู้ชม ไดฟูกุปั้นสด โอ้โหลูกชิ้นน่าทานมากนะฮะ ปลาหมึก นี่ก็เคบับนะฮะ อันนี้เด็กๆน่าจะชอบนะฮะเยลลี่เคียวโฮนะฮะ ลูกละ10 บาท โอ้ร้านนี้ แก้วที่สวยมาก เห็นแก้วก็อยากกินน้ำแล้วนะฮะคุณผู้ชมนะฮะร้าน นะตุ๊ตะนะฮะ อ๋อดูน้ำลำไยน้ำสตรอเบอรี่นะ ร้านหอยทอดโอ้ อันนี้ก็เมนูละ40 บาทนะฮะสำหรับธรรมดานะฮะ ส่วนทะเลก็50 บาทนะฮะ แล้วก็ยังมีกุ้งทอดอีกนะฮะ ไข่หมึกทอดโอ้ ร้านนี้นะ เห็นแล้วมันมีความอยากขึ้นมาทันทีนะคุณผู้ชมนะเราก็อดใจไม่ไหวนะฮะเอาหอยทอดทะเลครับ เป็นของโปรดเราพอดีนะฮะ งานไม่ถึงวันไหนครับ
ถึง28
ถึงวันที่28นะฮะคุณผู้ชมนะฮะ นี่ก็น่าทานอีกแล้ว ยำแซลมอนยำกุ้งสดนะฮะกล่องละ100 บาท ถึงยำหอยนางรมด้วยนะฮะ ดองซีอิ๊วนะฮะ ร้านปันปริมซีฟู้ดนั่นเองนะฮะ ร้านพ่อหนุ่มบ้าบิน โอ้บ้าบินทำใหม่ๆสดๆนะฮะน่ารับประทานมากนะฮะ
บ้าบินมะพร้าวน้ำหอมค่ะ
ใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยคุณผู้ชมนะ มาถึงร้านซูชินะครับ ชิ้นละ5 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะปั้นสดๆให้เห็นกันไปเลยนะฮะคุณผู้ชม เฮงดีผัดไทยนะฮะโอ้ เห็นกระทะผัดไทยแล้วก็ อ๋อคุณผู้ชมดูนะฮะกระทะใหญ่บกเอฟเลยนะครับ อันนี้แค่ห่อละ25 บาทเท่านั้นเองนะฮะ ร้านหม้อแกงนะฮะ ขนมจากแปดริ้วฉะเชิงเทรานะฮะ โอ้หอมมากเลยคุณผู้ชมนะฮะ เผากันในร้านตอนนี้เลยนะฮะ อ๋อเจอหมึกอีกแล้วคุณผู้ชม มันล่อตาล่อใจเราเหลือเกิน อันนี้10 บาททุกไม้เลยนะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวเลือกหมึกก่อนนะครับคุณผู้ชม เราก็เลือกแล้ว5 ไม้นะฮะ ย่างเตาถ่านนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ นะส่วนด้านในนั้นก็จะมีแผนกสวนสนุกเครื่องเล่นนะฮะรวมถึง คอนเสิร์ตนะในแต่ละคืนนะครับก็คุณผู้ชมท่านใดนะครับมีโอกาสผ่านไปผ่านมานะฮะมาเที่ยวงาน164 ปีนะฮะวานรนิวาสได้นะครับผมนะจนถึงวันที่ 28 นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ